เฮ้ยเฒ่าเจ้าเบิ่งอีอันนี่
อีหยัง
นี่แหม่อีนี่แหม่มันมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกับผู้บ่าวว่าซั่นแต่กี้มันละชื่นมื่นกันคือหยังนี่ยามวันวาเลนไทน์ก็โพสต์เอาดอกไม้ให้กันพุ่นตัว คนก็เข้าไปกดไลค์เป็นแสนพุ่นมามื้อนี้จังไดล่ะว่าบอกเลิกกัน เบื่อแล้วความรัก หาความจริงใจยาก รักคนอื่นมามากแล้ว ต่อไปรักตัวเองว่าซั่นพุ่นน่ะ มันว่า
เอากะสร้างเขา มันสิปากันกะยาเขาล่ะเนาะ
ก่อนหน้านั้นคบกับอีบักหนึ่งบ่ทันโดนก็เลิกกัน มาบักนี้ก็เลิกอีกแล้ว
มันเป็นน่าสังเกตดิเป็นหยังคนก็ติดตามมันแท้ผู้นี้ก็เว้าให้มันผู้นั้นก็เว้าให้มันโดยเฉพาะเจ้านี่
เว้ยมันก็เป็นตาซังเนาะเบิ่งมาให้สัมภาษณ์ดูเว้าเข้าข้างเจ้าของคือหยังนี่
เอามันก็เรื่องของเขาคนเลิกกันนี่แสดงว่ามันบ่ได้กินวีวันเฮิบที่ข่อยว่า จุดเป็นห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่คันเป็นห่วงมันก็บอกมันซื้อมากินเด้อ แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับมันเถอะมันบ่แม่นเรื่องของเจ้าเบิ่งซื่อๆก็พอมันบ่มีความสุขก็เบิ่งแนวอื่น
โอ้ยเบิ่งแนวอื่นจักสิเบิ่งหยังดอกเบิ่งอีนี่ล่ะ
แน่จังสั่นตัว
มันเลิกกับบักอันนี้เบิ่งดูมันไปเฮ็ดคางมาแหลมคือศพปลารดนี่
ว้ายก็สร้างเขา
เบิ่งจมูกเพิ่นดูหั่นตะกี้แปะๆน้อยๆงามพอแห้งแล้วเฮ็ดมาใหม่ดึงจนตาดูน
เอ้าดังเขาเจ้าไปยากนำเฮ็ดหยัง
ให้เฮ็ดฟรีข่อยก็บ่เฮ็ดดอกจั่งซี้ปากก็ว่าสันไปเฮ็ดมาเฮ็ดเพ้อเว้ออยู่ว่ามันจานดาวเทียม
โอ้ยเว้าหยังก็บ่เบิ่งเจ้าของเหลียวเบิ่งหน้ากูว่ารถตำกันเอาโลด
ว้าย รถตำกัน
เออ
เว้ย
จักไฟเลี้ยวจักไฟตาไปคนละที่ปานนั้นละว่าให้เขาเฮ้ย
อ้าวเฒ่าห่านี่แหมเขาเว้าอยู่ดีๆคือมาด่าข่อยบัดนี้เฒ่าปากเตือยเว้าหยังขึ้นขวางละงางละงางอยู่
เอาคือบ่ฮอดปากกูบาดนี่
ปากเบี้ยวๆเถียงจนตาดูนเฮ้ยเว้าแต่ข่อยเจ้าของดีคักแท้บ่
ก็บ่ได้ว่าเจ้าของดีล่ะแต่ว่าอย่าไปเว้าให้เขาเบิ่งเจ้าของได้ไหมยามยิ้มไว้สั่นกูว่าแม่นปอบทาลิป
โอ้ยเฒ่าห่าเจ้าเก่งเจ้าป๋ากับข่อยบ่
นั่นคันเว้าล่ะมึงสิตายบ่มึงอยู่ซื่อๆบ่เป็นบ่
แทนที่สิย่องเมียมาเว้าให้เฮาเสยบัดนี้แหมป๋าอยู่บ่ป๋าข่อยอยู่บ่
โอ้ยอีผีกัดกำบับมึงเอ้ย ยากนำโซเชียลแล้วมายากนำกูอีกมึงคือเอาใจยากแท้กูสิปามึงซะบ่เหรอ
เจ้ามายุ่งหยังนำข่อยเดี๋ยวนี้ความสุขของข่อยตัวข่อยบ่มักผู้ใดมันก็เรื่องของข่อย
มึงสิไปเฮ็ดให้เจ้าของไปทุกข์เฮ็ดหยังเบิ่งบุญมาทีวีพุ่นนะ
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งโน้นเหมือนถูกมนต์ขลังกลับมานอนละเมอเพ้อจนจิตผวังนึกถึงความหลังคราครั้งเราร่วมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม
เรามันคนจน
เอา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  มาแต่ใจเนาะบาด
ในหน้ามน จึงไม่มอง
ว้าย
คน
โอ้ยจะมันถือใจหลายเนาะฟังเสียงหัวว่าแม่นสามล้อบืนโน่นเอาโลด
ว้า ปาดไม่เจ้าคือเสียงดีแต่ป๋าซื้อมาใหม่บ่นี่
ว้ายมือหนึ่งผู้เด้ไม่ตัวนี้
โอ้คัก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 โสดคือเจ้านี่ก็สบายเนาะบ่ได้เดือดร้อนอีหยังบ่ได้คิดอีหยังหยังเนาะป๋าเนาะ
เออสบายแท้ตัวบ่เคยได้ยินบอกเขาเจ้าว่านะมีเมียเหมือนมีแม่แต่ถ้ามีเมียแก่
เออ ไม่ยังล่ะ
ก็เหมือนมีแม่สองคน
ว้า
ฮ่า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 
ตีอย่างเดียวแต่ตัวหนังสือมันน้อยโพดซื้อจอใหญ่ๆนะแม่แนมเห็นอยู่สมดเดี๋ยวนี้
โอ้ยเว้านำคนสายตาบ่ดีเนาะฮู้จักดูแลสุขภาพเจ้าของนะแม่โดยเฉพาะสายตาเอาเอาไปนี่
ไม่ยังล่ะนี่ป๋า
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา บี ไอ Star
เจ้าไปซื้อมาได้ไสล่ะป๋า
กะน้ำบุญมาพันดวงนั่นเด้เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งเด้อ
เออสิไปซื้อมาลองมึงก็น่าเหรอ
ตาแจ้งตาใสดีตัว
จบแล้วบ่เพลงเมื่อกี้นี่คือม่วนเถอะวะ
จบจังใดแนวคนมาสวนกันเนาะ
เอาอีกด้วยอันป๋าเอาอีกดูก็ได้กันนะวะ
อยากฟังบ่อ้าวเดินเครื่อง ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่พายพร้อม
โอ้ม่วนเว้ย
สุดระทมตรมตรอมคิดถึงชมยงทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเงียบเหงา ทั้งเย็นและเช้าดวงจิตวาบวามวันทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงแม่สาวเวียดนามคนงามของทหารหนุ่มไทย
โอ้ ย โอ้